สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกนับร้อยคันเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยนะคะ ที่นี่นะคะจะมีรถตู้แบบ วี ไอ พี แต่งใหม่นะคะ แล้วก็แบบเดิมๆนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเน้นแบบฟรีดาวน์นะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้านะคะ ที่อยากได้รถตู้สวยๆไปใช้งาน แต่ว่ามีเงินออกรถจำกัดนะคะ ตอนนี้เราก็จัดให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ แต่ง วี ไอ พี ใหม่ๆ ออปชั่นครบนะคะ ก็ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบเดิมๆ ราคาเบาๆนะคะ ก็จัดแบบฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ ทั้งเครื่อง สามพัน เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ดีเซล แล้วก็แบบ เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เรามีไว้รองรับให้กับคุณลูกค้าทุกรูปแบบเลยค่ะ สนใจนะคะ คุณลูกค้าเข้ามารับชมได้ที่เต็นท์เพิ่มเติมได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวเครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้ถือเป็นอีกคันหนึ่งที่ไฮไลท์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมกันค่ะว่าคันนี้สวยน่าใช้แค่ไหนค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะใช้คันนี้นะคะ เป็นคันจัดโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไฮไลท์นะคะ ของรถคันนี้อยู่ตรงไหนบ้างค่ะ ให้ดูเครื่องด้านนอกก่อนนะคะนี่ค่ะ เครื่องเดิมๆค่ะนะคะ อาจจะมีฝุ่นเกาะบ้างนะคะ พอดีเรายังไม่ได้ทำความสะอาด ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก นี่ค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แต่งใหม่ทั้งคันนะคะ คันนี้ สเกิร์ต เอสไตล์รอบคันค่ะ นะคะผ้าม่านรอบคัน ลงเป็นแม็กวีโวขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ นะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟนะคะ มีนาฬิกา มีตัวควบคุมอุณหภูมิค่ะ แล้วก็มีหิ้งวางของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ชมห้องเครื่องค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่าตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาชมห้องเครื่องค่ะ นี่นะคะ แผ่นพาเลทใหม่มากเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังจากเสียงเครื่องได้เลยค่ะ เครื่องเดิมๆนะคะ เครื่อง สามพัน ค่ะ คันนี้นะคะจะออกโทนสีครีมโอโรสค่ะ เครื่องเสียงนะคะจะเป็นจอ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ค่ะ จอ เจ็ด นิ้วนะคะ อ่า เดี๋ยวชมด้านหลังกันดูค่ะ ปูพื้นใหม่ค่ะ คอนโซลใหม่นะคะ คอนโซลใหม่ค่ะ ค่ะ คอนโซลอะคริลิกนะคะ แบบใสครอบ power ไว้นะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัวรถค่ะ คอนโซลตรงนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ นี่เลยภายในหุ้มหนังนะคะ รีดลาย แผงรีดลายรอบคันค่ะ เบาะนะคะ เราลงเป็นเบาะ วี ไอ พี เบาะ วี ไอ พี เก้าที่นั่งนะคะ ไซส์ใหญ่นั่งสบายค่ะ เหมาะที่ใช้ในครอบครัวหรือว่ารับจ้างนะคะ นี่ค่ะ เบาะสวยค่ะ หลังคา วี ไอ พี ใหม่นะคะ สามารถปรับระดับสีได้ถึงเจ็ดสีเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะมีรีโมทให้นะคะ มีรีโมทหรือว่าจะใช้ manual ก็ได้ค่ะ มีปุ่มปรับระดับอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีรีโมทควบคุมค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว นี่นะคะ สไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลม เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งน่าใช้มากๆเลยนะคะ คันนี้นะที่บอกไว้นะคะ เราจะจัดเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประตู เป็นประตูดูดนะคะ ปิดเบาๆก็สนิทแล้วค่ะนะคะ คันนี้นะคะเราให้เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะคะ โดยการออกรถนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยได้ออปชั่นเต็มๆเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนี่ใส่ดาบท้ายนะคะ ดาบท้ายยาวให้แล้วนะคะ เดี๋ยวชมด้านหลังค่ะ นะคะ นี่นะคะตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้ว นะคะตีครอบลำโพงซ้ายขวาเพิ่มความสวยงาม จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ด้านหลัง เป็นไซส์เบาะสามค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันนะคะ แอร์ไมโครบัสห้า speed นะคะ ค่ะ เสาหลังค่ะ นะคะคันนี้นะคะปีสองพันสิบเจ็ดเครื่อง สามพัน ให้เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เลยค่ะ ไซส์นี้นะคะใช้เงินออกรถ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะไซส์นี้เลยค่ะ ให้กันแบบเต็มๆเลยนะคะ แม็กยางใหม่สเกิร์ตรอบคันออปชั่นครบแสงสีเสียงแน่นๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถชม ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะจะมีลงรายละเอียดไว้นะคะว่าราคารถเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ สนใจทักทายกันมาได้นะคะคันนี้น่าใช้มากๆนะคะใหม่ทั้งคันค่ะใหม่ทั้งคันเลยนะคะเดี๋ยวดูการใช้งานค่ะ นี่นะคะการใช้งานค่ะ คุณลูกค้าสนใจทักทายกันมาได้นะคะจะโทรมาตามเบอร์ที่ลงไว้หรือจะคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติ ต้องการชมรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวตีส่งให้ชมนะคะ หรือจะปรึกษาข้อมูลการซื้อนะคะยินดีค่ะ สอบถามตีกันมาได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่เต็นท์นะคะมาทดลองขับนะคะ หรือจะมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะคะ เราจัดโปรโมชั่นแบบสุดๆไปเลยนะคะเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ